สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือน พฤศจิกายน 2567 เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ราศีสิงห์นะคะ สิงห์เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาถึง 16 กันยาธาตุไฟกลางธาตุมีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำราศีเกิดนะคะ ดวงโดยรวมนะ ไม่ได้ระบุตัวตนของใครคนใดคนหนึ่งไพ่สลับกันได้ด้วยนะคะ มาดูคุณสิงห์หน่อยช่วงนี้คุณเป็นอย่างไร The Tower 8 ไม้ 8 ดาบ Knight of Swords แล้วก็2ดาบ ช่วงนี้คุณสิงห์มีเรื่องราวของการเลิกลาหย่าร้างอะไรมาไหม มีการสูญเสียอะไรมาหรือเปล่านะคะ อาจจะมีเรื่องราวของความอึดอัดกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเด็นที่เป็นปัญหานะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เหนื่อย อึดอัด เดินหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้กับปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็อาจจะมีเรื่องราวของความปุ๊บปั๊บกระทันหันโดยที่ไม่ได้ตั้งตัว มีการตัดสินใจเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูก อาจจะมีความแตกเรื่องราวบางอย่างมันเปิดเผย แล้วทำให้คุณต้องเลือกแล้วมันเลือกไม่ได้เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ไม่รู้จะทำยังไงกับเรื่องราว มีเกณฑ์การเลิกลานะคะ เลิกลาหย่าร้างกันหรืออาจจะเป็นเรื่องราวของการสูญเสียอะไรบางอย่าง นะคะ กิจการการงานที่คุณทำไปในทิศทางที่อาจจะได้เริ่มต้นใหม่หรือได้ทำธุรกิจใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ อาจจะเป็นการ ปิดธุรกิจตัวนั้นมาเริ่มธุรกิจตัวนี้หรืออาจจะปิดร้านนั้นเพื่อไปต่อยอดร้านนี้ก็ได้นะคะ มีเรื่องราวของการงานอาจจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ อาจารย์อ่านให้เห็นอะไรก็อ่านอันนั้นเนาะ ทีนี้เรื่องราวของคนที่คุณสิงห์มีปัญหามีประเด็นนะคะ มีเรื่องราวของความรักที่มีประเด็นที่เป็นปัญหากันเขาเป็นอย่างไรบ้าง ห้ามา5เหรียญ The Tower ไม่ใช่สิ The Emperor King of Cup High Priestess 2ถ้วย เรื่องราวของ คนรักที่มีประเด็นนะคะ ที่มีประเด็นเป็นปัญหาในช่วงนี้ที่มีประเด็นกันนี่แหละ เขาอาจจะรู้สึกเหนื่อย หรือเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างมาที่เหนื่อยมากๆ พยายามใช้เหตุใช้ผลคิดพิจารณานั่งในที่ของตัวเองนะคะ ยังมีมาดมีฟอร์มกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เขาเรียกว่ามีปัญหามีประเด็นแต่ฉันจะตั้งมั่นในพื้นที่ของฉัน โดยเขาอาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดี จะทำอะไรก็ต้องให้เหมือนกับระวังหน้าตาตัวเองด้วยนะคะ ประมาณนั้น อาจจะมีเรื่องราวของความรักที่เป็นความรักซ่อนแอบ เรื่องราวของกิ๊กชู้ เรื่องราวของความมีนอกมีในในเรื่องราวของความแอบซ่อนนะคะ เกิดขึ้นในเรื่องราวของความรัก รู้สึกรักมาก รักคนคนนี้ คนที่ฉันรู้สึกไป ชอบพอใจเขาเนี่ยรักเขามากแล้วก็มันเป็นความแอบซ่อนที่พูดออกไปไม่ได้อาจจะรู้กันลับๆระหว่างเขากับคนนั้นนะคะแอบซ่อนเก็บเรื่องราวไว้ก็เลยทำให้ พอมันมีเรื่องราวความแตกหรือเรื่องราวของปัญหาเกิดขึ้นหรือคนอื่นมารู้มากกว่าที่ไม่ใช่เรื่องของคนสองคนก็อาจจะเป็นประเด็นนะคะทำให้เกิดเรื่องราวเกิดขึ้นได้นะคะ ทีนี้ ที่ผ่านมาระหว่างคุณทั้งคู่ ความรักเป็นอย่างไรกันบ้าง King of Cup ไม่ใช่สิ Queen of Cup The Fool Judgment สามถ้วย แล้วก็ Queen of Swords ระหว่างคุณสองคนมีเรื่องราวของการได้พูดคุยเจรจานะคะอาจจะมีการคิดมากคิดเยอะหรือมีเรื่องราวเก่าๆที่เคยเป็นประเด็นกันนะคะมีความคิดพิจารณาในเรื่องราวตรงนั้นอาจจะเคยพูดเคยปรามกันในเรื่องราวของการไปเที่ยวไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงหรือว่าไป พบปะผู้คนในงานสังสรรค์เพราะว่าด้วยความที่ว่าอีกฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่อาจจะต้องมีการ happy party สังสรรค์กับทีมงานอยู่เสมอ มีการพูดคุยตักเตือนกันในเรื่องนี้นะคะแต่ด้วยความที่ว่าเขาเรียกว่ามีปัญหาเนาะก็เลยได้พูดคุยตักเตือนกันบอกกล่าวกันในเรื่องราวของการไปเที่ยวไปสังสรรค์กันไปเจอพบปะกลุ่มคนเนี่ยก็ได้เคยมีห้ามมีปรามกันแล้วแต่ก็ไม่ได้ห้ามได้ก็ยังมีเรื่องราวตรงนั้นเกิดขึ้นยังมีการไปแอบซ่อนทำอะไรอยู่นั่นแหละก็เลยทำให้เกิดเรื่องเกิดประเด็นกันขึ้นในเวลานี้นะคะ ทีนี้ขอดูซิว่า ถ้าคุณสิงห์พูดได้บอกได้คุณสิงห์จะบอกคนรักที่มีประเด็นว่าอย่างไร The Devil Knight of Wands Eight of Swords Strength The Chariot ถ้าสิงห์พูดได้บอกได้จะบอกคนรักว่าเรื่องความเจ้าชู้หรือเรื่องราวของความต้องการของคุณนะถ้าคุณลดได้ลดลงได้มันจะดีมากๆ เพราะว่า คือมันมีเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องราวที่มันอยู่ในตัวของคุณนะฉันก็รู้ว่าคุณเป็นคนแบบนี้คุณเป็นคนที่ชอบเรื่องราวแบบนี้แต่ว่าฉันอยากให้คุณลดลง เพราะด้วยสถานะการงานของคุณหรือด้วยหน้าที่การงานของคุณ มันทำให้คุณอาจจะ ถูกมองไม่ดีในหน้าที่การงานก็ได้เพราะคุณต้อง อยู่ในจุดที่พบปะผู้คน หรือคนสองคนอาจจะต้องอยู่ด้วยหน้าที่การงานหน้าที่ของสังคม ที่ทำให้คุณต้องอยู่ในจุดนี้ก็ได้นะคะ ก็คือไม่อยากให้คนอื่นมองคนรักไม่ดีอะเนาะ อยากให้ทำภาพพจน์ให้มันดูดี ให้เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ ไม่อยากให้มันเสียชื่อเสียงและไม่อยากให้คนมาติฉินนินทากับเรื่องราวตรงนี้ของคุณ ถ้าเลิกได้เลิกเถอะ ถ้าถอยได้ถอยเถอะนะคะ รู้แหละว่ามันก็คงเลิกยากเพราะมันขึ้นอยู่ในตำแหน่งของตัวตนของคุณเลย แต่ว่า ฉันก็ไม่อยากให้คุณถูกคนมองในทิศทางที่ไม่ดี เพราะมันก็เสื่อมเสียไปทั้งหมด นะคะ ก็คือเป็นห่วงเป็นใยคนรักแหละอาจจะจริง ๆ ก็มันก็ร่วมด้วยกับความเป็นห่วงตัวเองเนาะเพราะความรักก็ไม่อยากให้มีประเด็นเป็นปัญหาใด ๆ เพราะอยู่ด้วยกันด้วยสังคมด้วยนะคะ หน้าที่การงานสังคมด้วยนะ อาทีนี้ขอดูคนรักที่มีประเด็นอยู่ตอนเนี้ยเขาพูดได้บอกได้เขาจะบอกว่าอะไร10ไม้ Wheel of Fortune 5ถ้วย5ดาบ9ไม้ ฉันก็รู้ว่าสิ่งที่เธอเตือนน่ะ มันก็เป็นเหตุผลที่ฟังแล้วดูดีในมุมของเธอมากๆ ฉันเข้าใจว่าเธอก็เป็นห่วงแหละ ก็ไม่อยากให้มีเรื่องราวของสิ่งที่ดูไม่ดีเกิดขึ้น แต่ด้วยความที่ว่าบางครั้งฉันทำงาน ฉันเหนื่อย ฉันก็อยากจะรีแลกซ์หรือพักผ่อนบ้าง อาจจะมีเรื่องราวของการทำผิดในจุดนั้น เพราะว่าด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนนิสัยแบบนั้นเนาะเขาก็เลยเหมือนกับประมาณว่าฉันก็รู้แหละ แต่ฉันก็อยากพักผ่อนหรือรีแลกซ์ในบางเรื่องบางจุด เพราะทำงานก็เหนื่อยแล้ว แล้วก็พยายามจะไม่ทำอะไรให้มันเสื่อมเสีย แล้วก็จะพยายาม รักษา สิ่งที่ ทำให้ ภาพพจน์ ไม่เสื่อมนั่นแหละค่ะ ไม่เสื่อมเสียในภาพพจน์ จะพยายามทำให้ดีแล้วก็จะประคองในเรื่องราวของการอยู่ด้วยกันให้ดี แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้แค่ไหน เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นแบบนั้น แต่เขาก็จะทำหน้าที่ทุกอย่างในส่วนที่เป็นหน้าที่ของเขาทำให้ดีที่สุดนะคะ แต่เขาก็แค่อยากจะพักผ่อนบ้างหรือรีแลกซ์บ้างในเวลาที่เขารู้สึกเหนื่อยนะคะ แต่ว่าวันข้างหน้าถ้าหากว่าตัวของคุณสิงห์ รับไม่ได้หรือเหนื่อยกับเขามากๆจริงๆ ถ้าวันหนึ่งที่จะไปจากเขาเขาก็รู้ว่าสิ่งที่คุณสิงห์อดทนมาตั้งนานเนี่ยมันคือที่สุดจริงๆ ถ้าหากว่าไม่ไหวจริงๆก็ไม่ว่ากันรักไหมก็รักแหละ แต่ก็ไม่อยากให้คนรักต้องมาเสียใจกับสิ่งที่เขาเป็นนะคะ ประมาณนั้น ทีนี้เรื่องราวระหว่างคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไป หกไม้ Temperance Page of Swords 9 ดาบ แล้วก็7ไม้ อาจจะมีเรื่องราวของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือพยายามทำทุกอย่างให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ถ้าไม่ใช่ย้ายที่อยู่อาศัยก็อาจจะเป็นย้ายที่ทำการที่ทำงานนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมุมโต๊ะทำงานหรืออะไรเกิดขึ้นในเรื่องราวของคุณสองคน หรืออาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงด้วยความเป็นนิสัยใจคอ ความเคยรักอาจจะเคยรักมากกลับกลายมาเป็นเริ่มจะรักน้อยและเริ่มที่จะไม่อยากรักแล้วก็ได้ เพราะว่ามันมีเรื่องราวของ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นหรือพลิกไปพลิกมาอยู่เสมอ หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นเรื่องราวของคนรักของคุณสิงห์ที่เหมือนเขาจะดีแต่เขาก็กลับไปเป็นแบบนั้นอีกแล้วอยู่เสมอ เพราะว่าเขาอาจจะพยายามกำลังจะแก้ไขอะไรบางอย่างอยู่ แต่อาจจะไม่ได้ทำได้อย่างที่เราต้องการขนาดนั้นนะคะใจเย็นๆให้กันนะ ถ้ายังอยากให้โอกาสกันแล้ว หรือว่าถ้ายังรักกันอยู่ พยายามใจเย็นๆประคองกันและกันไว้ จะทำให้ความรักของคุณทั้งคู่ไปต่อได้นะคะ อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งถึงขนาดว่าต้องเลิกลา บางเคสบางคู่บางกรณีอาจจะมีเรื่องราวของการหย่าร้างเกิดขึ้นเร็วๆนี้ หรือบางคนอาจจะหย่าไปแล้ว เพราะปัญหาตรงนี้มันสู้ไม่ไหว หรือบางคนนะคะ อาจจะกำลังมีเรื่องราวตรงนั้นคิดดีๆก่อนนะ ก่อนที่จะตัดสินใจถ้าไม่ไหวจริงๆ ค่อยไปจากกันนะคะ แต่ถ้ายังไหวอยู่ก็ประคองกันไปนะคะ เพราะความรัก เพราะหน้าที่การงานหรือเพราะว่าสังคมที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ค่อยๆถอยออกไปทีละนิดนะคะ จะได้ไม่เจ็บมากเนาะ ในนี่คือเรื่องราวของคุณสิงห์ในเรื่องราวความรักเดือนพฤศจิกาประมาณนี้นะคะ อาจารย์ทำคลิปช้าต้องขออภัยด้วยไม่สบายเสียงยังไม่มานะคะ ตอนนี้เสียงยังมาไม่เต็มเลย แต่ก็ต้องทำให้นะคะ เพราะว่าขาดไปนานมาก ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนไม่ได้ทำต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ แต่ถ้าใครต้องการให้คนรักกลับมาทักหาอาจารย์ได้นะ แล้วก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์หาอาจารย์ได้ที่เบอร์โทรไลน์นะ 088 453 1019 088 453 1019 แอดไลน์เบอร์โทรมานะคะ สอบถามรายละเอียดดูดวงกันได้ โปรโมชั่นกลางวัน 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่าครู 299 บาท มีเวลาดูดวง 45 นาที โทรคุยทางไลน์ไม่ได้เปิดวิดีโอคอลนะคะ สะดวกเวลาไหนทักหาอาจารย์ได้นะ สำหรับคลิปนี้ของคุณสิงห์อาจารย์ต้องไปแล้วขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ